พาดหัวข่าววันนี้ ข่าวดี ผู้พิการได้สิทธิ์กู้เงินปลอดดอกเบี้ย ไม่ต้องมีคนค้ำ ข่าวดี ผู้พิการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้สิทธิ์กู้เงินจากกองทุนประกอบอาชีพรายละ หนึ่งหมื่น บาท ปลอดดอกเบี้ยไม่ต้องมีคนค้ำประกัน นางธนาพร พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พก.กล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบาง มีความเสี่ยงจากผลกระทบดังกล่าว ทางพก.จึงได้ออกมาตรการเยียวยาคนพิการโดยหนึ่งในนั้นคือคนพิการและผู้ดูแลคนพิการสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อประกอบอาชีพในวงเงินกู้ไม่เกินรายละ หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันไม่มีดอกเบี้ย ผ่อนชำระภายในเวลา ห้า ปี และปลอดชำระหนี้ในปีแรก จากการตรวจสอบของพก.พบว่าคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการจำนวนมาก ไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ของกองทุนได้ ไม่สามารถออกจากบ้านได้ ซึ่งการให้กลุ่มคนเหล่านี้สามารถกู้ยืมได้โดยไม่มีคนค้ำประกันจะทำให้สามารถประกอบอาชีพที่บ้านหรือในชุมชนได้นางธนาพรกล่าว โดยผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถยื่นกู้ได้ สอง ช่องทางประกอบด้วย ช่องทางออนไลน์เว็บไซต์ พก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช และศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม ครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าว The Bangkok Insight ครับ